เอาละค่ะคุณผู้ชมคะมาพูดคุยกับน้องๆกลุ่มนี้กันต่อนะคะเมื่อสักครู่กุ๊บกิ๊บติดค้างไว้คุยกับพี่จ้าไว้เรื่องของตอนแรกรวมกลุ่มกันเพื่อทำน้ำหมักชีวภาพจนไปถึงการไป
ค่ะ
ตั้งกล่องรับบริจาคจนได้เงินมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทจะครบ หนึ่งหมื่น
ค่ะ
นะคะจนมาถึงและหลังจากนั้นเรามีการทำกิจกรรมอะไรต่อเนื่องมาบ้างคะ
ในส่วนของที่แจ้นำเด็กๆมาก็คือ จะเป็นจิตอาสา
ค่ะ
ก็คือใครก็หลังน้ำท่วมมาก็ไปการช่วยล้างพื้นที่สวนสันติชัยปราการนะคะ
อืม อืม คือช่วยตั้งแต่น้ำท่วมน้ำลดแล้วยังช่วยต่ออีกค่ะ
ค่ะช่วยค่ะ ก็คือ แล้วก็พอหลังจากจุดนั้นมาเด็กเริ่มเหนียวแน่นขึ้น
ค่ะ
จากเจ็ดเป็นสิบสี่คน สิบสี่คนทีนี้ก็เราก็จะบอกว่า
อืม
สิ่งที่ป้าแจ้ทำกับพวกเราคืออยากให้พวกเรารู้จักกันมากขึ้น
ค่ะ
คนนี้ไม่สบาย คนนี้ปวดหัว คนนี้มีปัญหาทางบ้าน มีอะไรให้มาบอกป้าแจ้
อา
แล้วเวลาเขาเริ่มจับกลุ่มกันละ จะมองเห็นเขาจะให้ไอ้กลุ่มเด็กผึ้ง
อืม
ไอ้กลุ่มตัวเขียวชาวบ้านเขาจะเรียกอย่างนี้
อืม
บางครั้งก็บอก อ้าวแจ้ เมื่อกี้ลูกน้องเดินไปทางขบวนใหญ่ไปไหนกัน เขาจะ เขาจะพูดกันอย่างนี้เลยนะ
อาแอบถามนิดนึงก่อนก่อนที่จะไปกันต่อทำไมชื่อกลุ่มผึ้งงานทำไมกลายมาเป็นชาวบ้านรู้จักเราในกลุ่มเจ้าตัวเขียวไอ้กลุ่มเด็กผึ้งคะป้าจ้า
ก็ด้วยความที่ว่าคนแก่ๆรวมตัวกันบอกว่า ให้ต้องมีตั้งชื่อกลุ่ม
อา
ก็คือตรงนี้ถ้าแจ้ไม่เอ่ยนามถึง ผู้ผู้ดูแลเป็นผู้ปกครองของเด็กพึ่งงานเลยก็คือบริษัทเทเวศประกันภัย
ค่ะ อืม
นะคะ ก็คือเป็นคนที่บอกว่า อยากจะเข้ามาช่วย อยากจะมาร่วมทำกิจกรรมตรงนี้เห็นเพราะว่า
อืม
คือเห็นแจ้ทำบอกว่าแจ้ต้องการอะไรแบบไหนยังไงแจ้ก็บอกไม่รู้เขาก็เลยบอกคุณแจ้เริ่มแรกคุณแจ้ต้องมีชื่อกลุ่มก่อนนะ
ค่ะ อา
ต้องมีโลโก้ต้องมีอะไรแล้วก็
ค่ะ
คือ เราจะเอามด กับดรพิดรพิจิตรท่านก็มีมดงานแล้วเนาะ
อ๋อค่ะ
มีมดงานแล้วก็เลยบอกไม่เป็นไรแล้วก็เป็นผึ้ง
อา
เป็นผึ้งก็ได้ก็เป็นมีเป็นผึ้งงาน เป็นผึ้งที่ทำงานตัวเล็กๆนะคะกำลังเล็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไม่ได้คิดคาดหวังว่าจะเติบโตยิ่งใหญ่ จนมาถึงขนาดนี้นะคะเป็นความคิดว่าเราต้องการพัฒนาคือรวมเด็กในชุมชนเฉยๆ
อื ม ค่ะ
ส่วนโลโก้ตัวสีเขียวก็คือ ด้วยความชอบของคนแก่
อา
<laughs> ว่าให้ตัดเสื้อสีเขียว ก็เลยกลายเป็นคือเดินไปไหนเขาก็จะกล่าวว่าคือเด็กมันภูมิใจค่ะแม้กระทั่งตัวแจ้เองแจ้ก็ภูมิใจในโลโก้ของแจ้ไปไหนแจ้ก็จะใส่ของแจ้อย่างเงี้ย
อา ค่ะมาพูดคุยกันต่อหลังจากพอน้ำท่วมแล้วมีน้ำหมักชีวภาพน้ำลดเราไปขัดบ้านขัดพื้นขัดเมืองการจุดที่เจอน้ำท่วมไปแล้วหลังจากนั้นล่ะคะก่อนที่จะมาอยู่ดีๆพี่แจ้ทำยังไงถึงดึงกีฬาเข้ามาให้กับน้องๆด้วย
ค่ะ ค่ะ เออตรงนี้ต้องดูหุ่นแจ้ก่อน <laughs> คือแจ้เริ่มรู้สึก เวลาเราไปไหนเนี่ย
ค่ะ
เราจะไปกันสามล้อ
อา
ก็เกณฑ์เด็กเดี๋ยววันนี้จะไปสวนสันติวันนี้ไปทำบุญเช้ากับคุณยายนิดนะอ่ะไปเลยก็
ค่ะ
ขึ้นสามล้อ
อ่า
จัดเลยแบ่งกลุ่มกันขึ้นสามล้อแต่ด้วยความระยะหลังแจ้ขึ้นสามล้อกับเขาไม่ค่อยทันคือมันมันความเถอะท้าของตัว
คือความกระฉับกระเฉงมันหายไป
ค่ะ แล้วก็เสื้อโดยที่ลูกอนาคตราชินีผึ้งของแจ้ก็คือเบนซ์นะคะ
น้องเบน
ค่ะเขาเริ่มมีความรู้สึกว่า
นี่คือน้องเบนนะคะ ราชินีคือผึ้งของพี่แจ้นะคะ แล้วก็ อืม
ก็คือแบบว่าเบนซ์บอกป้าแจ้หนูใส่เสื้อไม่ได้
อืม
แล้วก็เลยบอกว่าอืมเราก็ลองมารวมตัวกันนะแบบว่า
ค่ะ
เอาป้าแจ้พาไปออกกำลังกายไหมเด็กตอบรับทันทีว่าอยากจะไป
อ่า
ตอนแรกเราจะไปออกกันที่พระรามแปด
ค่ะ
ก็ไปแล้วมันต้องข้ามถนน
ใช่นะคะฝั่งไป
ค่ะมันต้องข้ามถนนแล้วจะทำยังไงดีก็เลย พอดีผอ.โรงเรียนวัดตรีทศเทพนะคะท่านใจดีเด็กๆก็บอกว่าจริงๆพวกหนูก็เล่นกันที่สนามโรงเรียนนั่นแหละ
ค่ะ
พอเลิกเรียนแล้วเขาก็ยังจับกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นแจ้ก็เลยอยากจะทำอะไรเป็นแบบเป็นเรื่องเวลาแจ้ก็เลยทำหนังสือ
ค่ะ อืม
ทำหนังสือไปขอท่านผอ.ว่าคือช่วงนี้ก็เลยยกพระนครเกมขึ้นมาเลยนะคะว่าจริงๆแล้วแฝงอยากจะต่อเนื่อง
ค่ะ อยากจะต่อเนื่องด้วย จะได้ออกกำลังกายกันอย่างต่อเนื่องแบบมีแรงจูงใจด้วย
ใช่ ก็ก็เลยแฝงด้วยพระนครเกมก่อนบอกว่าแจ้จับรวมเด็กกลุ่มพึ่งงานส่งพระนครเกมเลยอยากจะขอซ้อม
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำหนังสือท่านก็อนุญาตแต่ในหนังสือนะคือกำหนดไว้ถึงวันที่ยี่สิบแปด
อืม
นะคะก็
ยี่สิบแปดเดือนอะไรคะพี่แจ้
เดือนนี้เลยค่ะอาทิตย์อาทิตย์จะถึงเนี่ยค่ะ
ค่ะ อาอาทิตย์ค่ะ
ค่ะก็ซ้อมกันทุกห้าโมงเย็นแจ้ไปรับนโมกลับมาก็ เด็กจะเอาอุปกรณ์ไปรอแล้ว
อืม
ตอนแรกก็คือวิ่งสามขากันแล้วก็หัด
ค่ะ
เตรียมความพร้อมก็คือวิ่งออกรอบไอ้สนามกันเฉยๆ แต่เบนซ์ฟุก อ้ำเนี่ยเขาก็จะนั่งอยู่กับพื้นดูดูเพื่อนแจ้ก็เลยถ้ามีไม้แบต นะคะคือการหลอกล่อนะคะ มีไม้แบตก็เอาไม้แบตของนโม
ค่ะ อืม
ไปเล่นก่อนนะคะแล้วมันก็เกิดการชำรุดมาก็เลยเริ่มซื้อใหม่นะคะ
อืม
ตรงนี้ก็เอ่ยเอ่ยนามได้จ้ะก็คือก็ท่านสกท่านก็มองในเฟซคือจะแอบมองเฟซกันตลอดแจ้จะบอกว่าเด็กๆมัน
ได้ค่ะ ค่ะ แอบส่อง Facebook กันใช่ไหมคะ
<laughs> ก็บอกว่าวันนี้ป้าแจ้ไม่เข้านะ
ค่ะ อ่า
ซ้อมเท่าที่เคยหัดซ้อมกัน
ค่ะ
ป้าแจ้จะไปซื้อไม้แบตให้
อืม
ท่านก็แอบให้ทางลับมาก็ได้อุปกรณ์ไม้แบตมาเพิ่มแต่ด้วยความที่ว่าเด็กอะนะคะแล้วก็อุปกรณ์ก็คือใช้กันพอตีไปได้สักพักหนึ่งมันก็กลายเป็นไม้แบตแม่กลองคือหน้างอลงทันที
อ่า เดี๋ยวขอดูแม่ไม้แบตแม่กลองนะคะ หน้างอคอหักเป็นยังไง อันนี้คือตัวอย่างอุปกรณ์
ตัวตัวนี้ตัวนี้ยังดีอยู่ถ้าแม่กลองต้องอยู่ข้างนอกนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวให้ทีมงานหยิบมาให้ดูนะอ่ะคนสวยไปหยิบไม้แบตมาอวดกันหน่อย เดี๋ยวน้องคนสวยนะคะ จะหยิบไม้แบตหน้างอคอหักที่บอกว่าเป็นของกลุ่มนี้
หยิบมาเลยลูก หยิบมาให้หมดเลย
เอามาโชว์พี่กิฟได้เลย นี่นะคะคุณสวยบีบมาให้ อันนี้ก็จะเป็นไม้แบตที่เรียกว่ากีฬาแบดมินตันนะคะระดับโลกสามารถสู้ได้
เนี่ยค่ะ ดังก๊อกแก๊ก
ดังกอแก๊กนะคะ ตรงนี้เริ่มหลุดแล้วนะคะ หรือว่าอันนี้สายเสย อันนี้ตีกันยังไงเนี่ย
ถ้าเขายังตีได้ค่ะ เขาก็ไปขึงไปดึง
แล้วก็ขึงดึงซ้อมกันเองพี่กิฟทำหลุดแล้วค่ะ
ค่ะซ่อม
หรือว่าอันนี้นะคะเป็นนวัตกรรมไม้แบตใหม่ที่ขอนำเสนอโดยน้องๆกลุ่มพึ่งงานค่ะ อ่ะ อันนี้ต่อ เออไม้อันนี้ไม้แบตที่เรียกว่าไม้แบตแม่กลองค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เป็นไม้แบตที่สามารถหน้างอแล้วก็คอหักได้ อย่างนี้เลยใช่ไหมคะตีกันยังไงหรือว่าเพราะว่าด้วยความที่ว่าอุปกรณ์กีฬากับจำนวนน้องๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กลุ่มพึ่งงานน้องๆกี่คนคะ
ถ้าโดยรวมจริงๆคือ ยี่สิบ ที่ ที่ที่เรียกใช้กันได้ทันที
ค่ะ
แต่ที่เข้ามาเล่นนี่คือมีมากกว่า
อืม ค่ะ
มีมากกว่าก็คือแจ้ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นของพึ่งงาน ก็คือเด็กที่อยู่ในโรงเรียน
ค่ะ
ก็เข้าเล่นได้ อย่างตัวเล็กๆ
อา
แจ้ก็จะให้เขาโยนห่วงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือตัวนี้โยนกับนโม
ค่ะ
โยนห่วงกัน ก็คือมีกระโดดเชือกมีอะไรกันไปนะคะ
อืม ก็เป็นกิจกรรมลักษณะเหล่านี้ที่พี่จ้าเริ่มมาจากกลุ่มนี้นะคะ รวมตัวกันจากกลุ่มทำงานอาสาเพื่อสังคม จนมาถึงการดึงกีฬาเข้ามามีส่วนร่วมแล้วทุกวันนี้ล่ะคะ งานกิจกรรมอาสาต่างๆ ยังออกไปทำอะไรอยู่บ้างคะพี่แจ้
และตอนนี้ก็คือแจ้จะไม่กำหนด เพราะว่าแจ้อยากให้เด็กอยู่ในบ้านมากกว่า
อืม
อยากให้เขาอยู่ในบ้านก็คือเวลาจับกลุ่มออกไปเนี่ยป้าแจ้ขออย่างหนึ่งว่าถ้าเห็นอะไรที่ผิดปกติ อย่างเช่นเราเป็นชุมชนไฟไหม้นี่อันตรายมาก
อืม
การก้นบุหรี่บางครั้งเนี่ยถ้าเราเห็นควันมันซึ่งมันผิดปกติมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องรีบบอกผู้ใหญ่
อืม
คือเราไม่ใช่เด็กไอ้แบบถูกมองข้ามแล้วคำพูดทุกคำพูดของเราผู้ใหญ่จะเชื่อ เพราะว่าเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างที่ว่าทำกิจกรรมให้เขาเห็น
อืม อาค่ะ
คือผู้ใหญ่เริ่มศรัทธาในตัวของเราแล้วในใน
อืม
ในมุมมองที่แจ้ได้รับเสียงตอบรับจากชาวบ้านมานะคะ
ค่ะ
แจ้ก็จะบอกเลยอย่างโต้เข้าไปอย่างเงี้ย ไปกันเขาจะจับกลุ่มกันอะ เวลาเดี๋ยวนี้เขาจะจับกันเป็นกลุ่มเป็นทีมของเขา เวลาเห็นพวกบุหรี่พวกอะไรถ้าเหยียบได้ก็เหยียบ
อา กลุ่มไหนบ้างยกยกมือที่พี่แจ้บอกว่าถ้าเห็นก้นบุหรี่ที่ไหนควันควันที่ไหน น้องอะไรนะคะน้องโต้ง
โต้ค่ะ
โต้ครับอาโต้เล่าพี่กิฟฟังหน่อยว่าตอนนี้ค่ะ
โต้
พี่แจ้บอกอะไรเราบ้างแล้วเวลาเห็นอะไรยังไงต้องสังเกตแล้วสังเกตแล้วต้องทำยังไงต่อไป
ก็เวลาเราไปเห็นคนดูดบุหรี่ครับ
ค่ะ
เราก็เดินออกห่างครับ ไม่งั้นถ้าเราดมไป เราก็จะเป็นโรคมะเร็ง
อ่ะคุณผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ก็ฟังไว้นะคะน้องๆเขาฝากถึงเรื่องนี้ค่ะ แล้วยังไงต่ออีกคะพอเห็นแล้วแบบเห็นคนสูบบุหรี่ก็ต้องเดินออกห่างแล้วยังมีอะไรอีก
โอ้
อังโต้เล่าให้พี่ฟังต่อ แล้วพอเห็นผู้ใหญ่เดินออกห่างแล้วก็ยังไงอีกคะ
แล้วก็ไม่เข้าไปยุ่งกับผู้ใหญ่คนนั้นครับ มองกล้อง
อืมแล้วเรื่องของการดูแลความปลอดภัยภายในชุมชนล่ะคะ
มองกล้อง มองกล้อง
ต้องทำอะไรบ้าง
ก็ดูแลพวกเด็กๆครับ
เป็นหัวหน้าแก๊งหรือเปล่า
ที่เป็น ไม่ครับ เป็นเพื่อนเพื่อนกันครับ
อ่า ดูแลยังไงครับ
ก็ถ้าเพื่อนๆไปมีปัญหากับพวกอื่นๆแล้วก็บอกเพื่อนๆครับ
มีปัญหา แล้วเราบอกเพื่อนๆบอกเพื่อนๆว่าอะไร
บอกเพื่อนๆว่าอย่าไปมีปัญหากับคนอื่นครับ
อ่า คือป้าจ้าจะฝึกให้น้องๆเนี่ยเกิดการดูแลกันเองภายในกลุ่ม
ใช่ค่ะ ๆ ก็คือ จริง ๆ นะคะ ถ้าอย่างแจ้เป็นคนต่างจังหวัด บ้านไหนมีอะไรสักนิดหนึ่ง คือรู้กันทั้งตำบล
อืม
แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยแม้กระทั่งตายแล้วยัง เผาแล้วยังไม่รู้เลยว่าข้างบ้านตายใช่ไหมคะ
อ่า
แจ้มองแบบว่า
ค่ะ
เด็ก เด็กเขาควรจะได้ ได้รับใน ในส่วนนี้ว่า
อืม
อย่างเต้ วันนี้
ค่ะ
เต้ถูกตี ถูกทำโทษมาเพราะอะไร
อ่า
เขาก็จะ เขาจะมากระซิบบอก ป้าแจ้วันนี้เต้ถูกครูตี เรามีโอกาสแล้วก็เต้ไปทำอะไรมาลูก หนูไม่ได้ทำนะ ครูเข้าใจผิด โอเค แล้วก็จบ
อืม
หรือว่าพี่แจ้ วันนี้ลูก ลูกน้องพี่แจ้ทำเรื่องนะ หยิบขนมแล้ววิ่งออกไป อ้าว แล้วบอกพ่อแม่ไม่บอก อ่ะ ไม่บอก มาบอกแจ้ โอเค แจ้จบตรงนี้ แล้วแจ้ค่อยคุยกับเด็กทีละคน
อืม
จริงๆแล้วนะคะ ความเข้าใจของผู้ใหญ่กับเด็กมันจะเข้าใจ ซึ่ง ซึ่งมันจะแตกต่างกัน
ค่ะ
บางครั้งผู้ใหญ่เขาจะใช้ความว่าฉันเป็นผู้ใหญ่ เบ็ดเสร็จคดีความจบคนนั้นผิด
อา
จริงๆเขาต้องมีเหตุผลของเขา
ค่ะ
เหตุผลของเขา เขาทำไปเพราะอะไร หรือว่าเขาได้ทำไหม เป็นการโดยรวมจับกลุ่ม
อื ม
หรือก็โยนแบบว่ากลุ่มนี้คือคนทำ
อืม
เนี่ยค่ะ มันต้องใช้เวลานะคะ แต่ว่าใน ในมุมมองในส่วนหนึ่งของแจ้ สิ่งที่แจ้ได้รับก็คือว่า
ค่ะ
อย่างน้อยเดินไปไหนเนี่ย ลูกน้องแจ้เดินไปตรงนู้น แจ้รู้แล้วล่ะเขาไปไหนกัน
อืม
ลูกน้องแจ้เดินไปตรงนี้ อย่างน้อยตอนนี้ก็คือหลังเลิกเรียนมา เขาจะไปกระจุกกันอยู่ที่โรงเรียนวัตรี
ค่ะ
เขาจะไปอยู่กันตรงนั้น จนบางครั้งหกโมงบอกป้าแจ้กลับก่อนนะ ป้าแจ้ต้องไปเตรียมหุงข้าวนะ ต้องเอาน้ำโมไปกินข้าวก่อน เขาก็ยังอยู่ตรงนั้น นั่นคือความปลอดภัยของเขามีแน่นอน
อืม
นะคะ
คือแล้วก็รู้ได้ว่าพอเขาไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะรวมตัวรวมกลุ่มกันทำอะไร
ค่ะ
ซึ่งป้าแจ้ก็มองเราว่าพี่แจ้มองว่ามันไม่ได้ไปทำอะไรที่เป็นเรื่องของเดือดร้อน เรื่องไม่ดีเรื่องเสียหาย
ค่ะ
แต่เขารวมตัวรวมกลุ่มกันเพื่อทำเรื่องดีๆ
ค่ะ
มากกว่าในจุดนี้อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วผลจากการเริ่มออกกำลังกายล่ะคะพี่แจ้คะ เอวหายกันไปกี่นิ้วหรือยังน้ำหนักลดลงสุขภาพเป็นยังไงกันบ้าง
เออ ตรงนี้ของป้าแจ้ยังไม่ได้ผล เพราะว่าป้าแจ้ยังไม่ค่อยได้ออก เพราะว่าเคยตีแบดสองครั้งออกไปแล้วเดี้ยง คือ
แล้วค่ะ
คือเขา เขาอยากจะให้เราเล่นไงคะ แต่ด้วยวัยมันแตกต่าง
อ่า
เขาเล่นแล้วเขาไม่เลิก แต่เราอยากจะเลิก
อ่า
แต่ที่ริ
อืม
ที่รู้ตอนนี้ก็คือเบนซ์นี่ใส่เสื้อตัวนี้ได้
อ่าน้องเบนซ์อ่าไมค์ไมค์ของน้องเบนซ์ของส่วนอ่ะพี่ขอไมค์ให้น้องเบนซ์หน่อยค่ะ คุยกับเบนซ์บ้าง เบนซ์ค่ะ เบนซ์ลงไปกี่โลแล้วคะ สุขภาพดีขึ้นยังไงบ้างตั้งแต่มาออกกำลังกายกับพี่แจ้แล้วก็กลุ่มพึ่งงาน เขินอยู่เขินอยู่น้องน้องเขินแล้วก็อายกล้องคุณผู้ชมต้องให้กำลังใจน้องเยอะๆอ่ะคุยกับพี่กิฟต์หน่อยค่ะ กี่โลแล้วผอมลงไปกี่โลคนสวย น้ำหนักลงไหมคะ สุขภาพดีขึ้นไหม เขิน
เขิน
ป้าจ้าน้องเบนเขินอยู่ให้ป้าจ้าแล้วเรื่องน้องเบนแทนก่อน
เขินค่ะ ค่ะ คือน้องเบนซ์เนี่ย ถึงเขาจะอ้วนนะคะ ตอนนั้นเจอกันเขาก็ยังไม่ขนาดนี้แต่เวลาเราออกกิจกรรมข้างนอกเบนซ์นี่จะคล่องตัวและทำงานค่อนข้างที่จะไว
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
กลับกลายเป็นว่า เอ๊ะ หุ่นที่เพรียวโลมเนี่ย เชื่องช้าอึดอัด เบนซ์นี่เขาจะเดินนำหน้าเลย
อ่า อ่า
เวลาไปก็คือแจ้นี่จะเดินหลังขบวน เบนซ์จะนำหน้าไปก่อนหิ้วของพลุงพลังไป
ค่ะ
เดินลัด อย่างเราจะไปวัด วัดปรินายกวันนี้นะอ้าว
ค่ะ
ตั้งขบวนเลย เบนซ์ก็ ก็จะนำหน้าหิ้วถังหิ้วอะไรกันไป คนอื่นก็หิ้วกันเดินตามไป
อืม
แต่เบนซ์นี่ก็จะแบบทำอะไรเขาจะคล่อง
ค่ะ
เขาจะเทอะทะแค่ตัว อย่างขึ้นรถขึ้นอะไรนี่เขาก็จะคล่อง
อา
แต่มาปีนี้เบนซ์ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ขึ้นอีกนิดนึง ก็เลยมีความกังวล แล้วแม่เขาก็จะบอกว่าป้าแจ้พาออกกำลังกายหน่อยสิ หาเสื้อใส่ให้ไม่ได้
อืม
เขาก็มานะคะ ตั้งแต่มีแบตมีอะไรเขาก็เริ่มตี เขาก็โดดเชือกนะคะ จะแอบมองเขาได้ถึง สิบสามครั้ง
โอ
แต่เขาบอกว่าเขาก็โดดได้มากกว่านั้น
้
กระโดดจนแบบ คือความสนุกกลับไปเป็นตะคริวที่ขา คือการออกกำลังกายมากเกินไป
อ๋อ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็คือ แจ้คิดว่าเด็กนะคะ ถ้าเขาได้มีการเคลื่อนไหวร่างกาย แม้กระทั่งตัวของแจ้เองเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ต้องให้เวลาเขาสักนิดนึง
อืม อืม
นะคะ
แล้วอุปกรณ์เหล่านี้ล่ะคะ ตอนนี้มันเพียงพอไหมคะพี่แจ้ กับการใช้น้องๆตั้ง
อืม
ยี่สิบชีวิตนี่คือกลุ่มหลักๆนะ ยังไม่รวมขาจรที่มาร่วมกับกลุ่มพึ่งงานอีก
ค่ะ ถ้าถามว่าพอไหม ในมุมมองของผู้ใหญ่คือไม่พอ
ค่ะ
แต่เด็กนะพอ ให้เขาเล่นยังไงเขาก็เล่นได้ เขาก็สนุกของเขาได้ จะขาดตีไปปุ๊บลูกแบดติด เขาก็เป็นเรื่องตลกใช่ไหมคะ
อืม
ลูกแบดนี่ก็คือจะเปลืองนิดนึง คือติดบนหลังคา ต้องรอให้ผู้ใหญ่เขาปีนเอาลงมา
น่าจะได้ออกมาทีหลายลูกอยู่นะคะ
<chuckles> ก็ถามว่าพอไหม ก็คือตอนนี้ก็คือมีผู้ใหญ่ในชุมชนเริ่มมองเห็น
ค่ะ
เขาจะบอกว่า เฮ้ย แจ้ทำไม ขอโทษนะคะ คือต้องใช้ภาษาชาวบ้านว่าทำไมแกให้แต่เด็กๆ ทำไมแกไม่ให้พวกฉันบ้าง ฉันก็อยากจะตี
อ๋อ
ก็แจ้ก็เลยบอกว่ามันมันงบมันจำมันเงินมันจำกัดเนาะ คือความเข้าใจของเพื่อนบ้านคิดว่าแจ้ได้รับการสนับสนุนอะไรแบบเยอะแยะ
อา
แจ้บอกไม่ใช่นะ ตรงนี้ก็คือว่าแจ้ก็ต้องออกตัวว่าเป็นส่วนตัวของแจ้ออกมานะมันไม่ได้เยอะแยะ
ค่ะ
พวกพี่มีเงินก็พอไปซื้อกันได้ แต่ก็อย่างว่านะคะว่าอะไรก็ตามแต่ถ้าเรามีการสนับสนุนเขา เขาจะมีความรู้สึกภูมิใจมากกว่าการที่เขาจะควักเงินออกไปซื้อเองใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อา
และอย่างยิ่งตอนนี้น่ะ เมื่อผู้ใหญ่มีความกระตือรือร้นอยากจะออก แจ้คิดว่าถ้าหากมีหน่วยงานหรืออะไร
ค่ะ
มองเห็นความสำคัญตรงนี้นะคะ แจ้คิดว่าการจะดึงคนในชุมชนให้เขาเลิกเล่นการพนัน
อืม
หันกลับมาทำกิจกรรมในตรงนี้มองเห็นความสำคัญที่แจ้ทำอยู่
ค่ะ
อย่างตอนนี้แจ้ตั้งกลุ่มเงินออม
อืม
นะคะ เป็นการให้เขามีเงินฝากประจำกัน
ค่ะ
โดยการแจ้เป็นคนเดินเก็บ แล้วก็ในส่วนนี้แจ้ก็ได้รับความไว้วางใจจากคนในชุมชนถึง ห้าสิบสอง คน
อืม
นะคะ นำเงินมาฝากกับแจ้คือทุกๆวัน
อืม
นะคะ นำเงินมาฝากเพื่อแจ้เอาไปเปิดบัญชีให้แก่เขา มันก็เป็นอะไรที่ว่าพอไหม มันไม่พอค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าให้เด็กน่ะยังไงก็ได้ คือเด็กเขาเล่นได้หมด ความสนุกสนานของเขาในวัยเขา
อา
อยากให้อยากให้
ค่ะ
อยากให้ไปดูค่ะ
อยากให้ไปดูเลยนะคะ แล้วถามนอกจากนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยไปฝึกไปอยู่กันที่วัดตรี และหลังจากนี้ล่ะคะ หลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ที่เราทำหนังสือขอไป
ค่ะ
หลังจากนี้ไปน้องๆเขาจะไปรวมกลุ่มกันที่ไหน หรือว่าเรามีสวนสาธารณะ มีจุดอะไรประจำของกลุ่มเราอยู่ไหมคะ
อ๋อ ไม่มีค่ะ ถ้ามีก็จะเป็นสวนสันติชัยปราการนะคะ ก็คือต้องข้ามถนน
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วนะผอ.ท่านก็ให้ ให้เด็กเล่นอยู่ปกตินะคะแต่ทีนี้ว่าใน
อืม
ใน ในส่วนของแจ้เป็นคนนอก
อืม
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่การที่แจ้จะเข้าไปบ่อยๆ หรือไปตรงนั้นมันก็ มันก็ไม่ค่อยเหมาะไม่งามนะคะ
อืม
แจ้ก็เลยบอกว่าถ้าอนาคตข้างหน้าตรงนี้นะคะ แจ้ก็คงจะขออนุญาตจากท่านผอ.นะคะ ว่าแจ้จะขอเข้ามามีส่วนร่วมกับเด็กๆ โดยการที่แจ้จะเป็นคนหาวัสดุอุปกรณ์มาให้เด็กๆมากขึ้น
ค่ะ
คือโรงเรียนก็รับภาระค่อนข้างเยอะนะคะ
อืม
แล้วเด็กเมื่อจับกลุ่มมากก็กลายเป็นเด็กถิ่นอื่นมา
อืม
การที่เขาจะมาดูแลรักษา
สถานศึกษาบรรยากาศบริเวณโดยรอบอืม
ก็น้อย มัน มันก็จะเป็นภาระมากขึ้น ตรงนี้แจ้ก็ต้องไอ้การันตีกับผอ.แล้วว่าแจ้จะดูแลส่วนนี้ให้
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะ ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับกลุ่มพึ่งงานกันต่อค่ะ พาไปดูว่า เอ๊ะ อยู่แถวไหนกัน ถ้าเราอยากไปช่วยเหลือไปสนับสนุนเขา ไปดูว่าน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่ จะไปดูกันได้ที่ไหน ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ